สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็หลังจากที่ผมปิดร้านแล้วก็หยุดร้านไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะฮะวันนี้เพิ่งได้มาเปิดร้านเป็นวันแรก ก็เนื่องจากลูกชายนะครับเป็นไข้เลือดออกทั้งสองคนเลยไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์เต็มๆช่วงที่ไปนอนที่โรงพยาบาลก็ไปมีโอกาสได้ไปเดินช็อปเกี่ยวกับพวกวัตถุดิบอะไรเงี้ยครับในที่จะใช้ในร้านนะครับพอดีตัวซอสมัทฉะผมมันหมด ก็เลย ไปหาเดินซื้อแต่ว่าไอ ตัวยี่ห้อเดิมที่ผมเคยใช้มันไม่มีแล้วนะครับถามเจ้าของร้านก็บอกว่า ของก็ยังไม่เข้านะครับผมก็เลยไปเจอเจ้าตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นของยี่ห้อมิเต้นะครับเป็นเป็น product ของทางมิตรผลนะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ น้ำตาลมิตรผลนะฮะ ก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะเอามาแทนตัวซอสมัทฉะเดิมแล้วก็ ตัวไซรัปมัทฉะเดิมนะครับที่ใช้ในเมนูชาเขียวนมสดนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ลองดู นะครับเพราะว่าเราดูวัตถุดิบหลายๆตัวบางที ตัวใดตัวหนึ่งมันขาดตลาดเราจะได้มีทางเลือกนะครับ ที่สำคัญเลยจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้รสชาติของชาเขียวของเราเนี่ย มันมีความโดดเด่นมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผม วันนี้จะลองชงกับแก้วเสิร์ฟยี่สิบออนซ์นะครับเป็นแก้วที่ผมใช้ประจำร้านนะครับไปลองดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับชาเขียวพรีเมียมของมณีคอฟฟี่ครับใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ก็จะกันน้ำชาอยู่ที่แปดสิบมิลลิลิตรนะครับก็อยู่ที่ขีดหนึ่งส่วนสามคัพนะครับ เหมือนเดิมก็ให้ ใบชามันบานสักสิบวินะครับเราค่อยกดเดินน้ำต่อ ก็จะเป็นการชงชาเขียวนมสดในสไตล์ของผมนะครับที่ใช้ตัว มัทฉะเข้าไปช่วยนะครับ แรกเริ่มที่ผมเคยใช้นะครับมัทฉะจะเป็นมัทฉะของตรามือเป็นแบบผงแบบนี้นะครับแต่หลายๆคนก็บ่นว่าเออมันเวลามันชงแล้วก็ละลายในในน้ำชาเนี่ย มันชอบเป็นตะกอนหรือว่ามันละลายช้านะครับจริงๆตัวมัทฉะมันจะมีตัวอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการชงต่างหากนะครับ แต่เราใช้แค่ปลายช้อนชงเนี่ย แต้มเข้าไปนิดเดียวเพื่อให้กลิ่นมันช่วยให้ชาเขียวเราหอมมากขึ้นแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวตัวแบบแบบผงแล้วนะครับ ผมจะใช้แบบซอสแล้วก็ไซรัปแทน หลังจากที่เราได้น้ำชาแล้วนะครับผมก็จะเติมมีครีมเทียมยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไปเลยนะครับ สองช้อน ผมใช้สองช้อนโต๊ะนะครับมันก็ไม่ถึงช้อนโต๊ะดีนะมันเป็นช้อนซุปแบบนี้นะครับมันไม่ถึงช้อนโต๊ะนะ วันนี้ผมจะลดความหวานลงนิดนึงนะฮะก็จะไม่ใส่ตัวน้ำตาลทราย ครับ นมข้นหวานหนึ่งออนครับ แล้วก็นมข้นจืดหนึ่งออนนะครับผม ก็จะใช้ตัวไซรัปนะครับ ไซรัปของมิเต้เนี่ยครับ อันนี้เป็นแก้ว ยี่สิบมิลลิลิตร ใส่ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่หัวปั๊มเลยตอนนี้นะครับ อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปชิมกันครับว่ารสชาติชาเขียวนมสดโดยที่ใช้ไซรัป ของมิเต้จะมีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ กลิ่นมัทฉะออกนะครับ แต่ว่าแอบสู้ ซอสของลองบีดกับ ไซรัปของลินเนี่ยไม่ได้ คือมันรส มันน้อยกว่านิดนึงนะครับ ยังไม่ขึ้นจมูกมากเท่าไหร่ แต่ก็มีความเป็นมัทฉะ นี่ขนาดผมใส่ไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ยี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยผมก็ถือว่ามันหวานนะ เพื่อนๆใส่ประมาณสัก สิบ หรือ สิบห้า ก็ได้ ลดลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าความหวานจากนมข้นหวานเราก็หนึ่งออนแล้วนะครับ ก็ผมใส่ไป ยี่สิบ กลิ่นก็ยังไม่ค่อยขึ้นจมูกมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถามว่าพอช่วยได้ไหมช่วยได้ครับ ช่วยให้ชาเขียวเราหอม มีความหอมมากมากขึ้นกว่าเดิมได้ อืม กลิ่นมัทฉะเนี่ยแอบ น้อยกว่าตัว ซอสของลองบีดกับไซรัปของลินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ ความหวานเนี่ยจริงๆเราใช้ประมาณสัก สิบมิลลิลิตร กำลังพอดีนะครับ ผมใส่ไป ยี่สิบ มันจะออกหวานนิดนึง แต่ขนาด ถึงแม้ว่าจะใส่ไป ยี่สิบ แล้วความฉุนหรือว่าความขึ้นจมูกก็ยังมีน้อยกว่า สองตัวนั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ทำให้เป็นแนวทางเนาะสำหรับเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ ที่มองหาวัตถุดิบที่จะช่วยทำเมนูชาเขียวนมสดนะครับ ตัวนี้ก็อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองก็ลอง หาซื้อไปทดสอบกันได้นะครับ หรือว่าทำขายได้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ